ก่อนหน้านี้ก็เดินหน้าถ่ายทำไปบ้างแล้วค่ะสำหรับผลงานของผู้จัดเมย์ ปทิดา ที่มากับพลังความร้อนแรงจัดเต็มในเรื่องสิ้นแสงตะวัน Before Sunset ที่งานนี้คว้านักแสดง New Gen นำทีมโดยแก๊งนางเอกสวยเป๊ะ จีน่ายีนา น้ำฟ้าธัญญภัสร์และเดนิสเสริมทัพด้วยสองพระเอกงานดีต่อใจเก้านพเก้าและอู๋กิตติภณหลังจากเปิดกล้องละครก็ยิ่งทำเอาแฟนๆ
หลัง
รอดูหนักมากค่ะ เรียกว่ากระแสก็มาแรงมาดีตลอดแต่ล่าสุดค่ะผู้จัดคนเก่งก็ได้ออกมาชี้แจงทำเอาแฟนละครแทบช็อกกันเลยทีเดียวค่ะ โดยได้ระบุข้อความว่า
น้อง ๆ ทุ่มเทกันทุกคน
สิ้นแสงตะวันขออนุญาตหยุดถ่ายทำละครสิ้นแสงตะวันชั่วคราว รอช่องแจ้งการกลับมาถ่ายทำอีกครั้งนะคะ เหตุผลของช่องคือละครสต็อกที่มีอยู่ในช่องตอนนี้ค่อนข้างเยอะ จึงจำเป็นต้องให้เรื่องใหม่ๆในช่องที่จะเปิดและเพิ่งเปิดไปขยับเลื่อนออกไปก่อนแฮชแท็กรอนะคะ รอเวลาที่เหมาะสม เป็นกำลังใจให้เมย์และทีมนักแสดงของเราด้วยกันนะคะ ยังไงละครสิ้นแสงตะวันต้องกลับมาถ่ายอีกครั้งแน่นอน ยอมแค่เลื่อนไม่ยอมให้พับโครงการค่ะ เอาเป็นว่าส่งกำลังใจให้กับทุกฝ่าย
งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้าไปส่งกำลังใจให้กันเพียบเลยค่ะ บางก็ว่าสต็อกเยอะแต่ทำไมชอบเอาละครมารีรัน สู้ๆนักแสดงทีมงานผู้จัดนะคะ แค่พี่เมย์บอกว่าไม่ยอมพับโครงการก็ชื่นใจมานิดนึง อยากจะบอกว่าสิ้นแสงตะวันมีคนรอดูเรื่องนี้เยอะมากๆนะคะ หวังว่าจะกลับมาถ่ายทำเร็วๆนี้
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ